ถ้ามันมีอาจารย์อยู่ๆอุตริว่าฉันคิดภาษาของฉันเองได้
ตามหลักคณิตศาสตร์ความบังเอิญไม่มีในระบบคณิตศาสตร์อยู่แล้วบางนิกายของเวทมนต์ละกันเชื่อว่ามันมีพลังแล้วมันมีผู้สามารถนำออกมาใช้ได้นี่ผมจะพูดให้ฟังผมนับถืออักษรกรีซมากที่สุด
อ๋อ
เพราะ
เปิดโลกตักศิลา
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์เจตคนเดิมอาจารย์ณัฐธัญมณีรัตน์
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับมันมีเรื่องให้คุยมีเรื่องที่จะมาคุยกับอาจารย์นะครับหลังจากที่เราเนี่ยรีเสิร์ชข้อมูลแล้วก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างแต่อย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่ผมรู้ก็คือผู้คนมักจะสงสัยในสิ่งที่เรากำลังจะถามอาจารย์
ครับ
มันเหมือนผมอะถามอาจารย์แทนคนอื่นในฐานะที่อาจารย์เนี่ยหนึ่งเป็นนักวิชาการที่เขาเรียกว่าค่อนข้างเป็นผู้รู้แล้วกันในด้านสิ่งเหล่านี้ที่เราจะพูดถึงนะครับในเรื่องศาสตร์ต่างๆที่ผมจะใช้คำว่าลี้ลับก็ไม่ผิดแล้วกันแต่สำหรับอาจารย์มันลี้ลับไหมเดี๋ยวฟังอาจารย์แล้วกันเริ่มต้นเลยดีกว่าครับอาจารย์สิ่งที่ผมสงสัยครับอาจารย์แล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าคนที่พอ มีความรู้ก็จะเริ่มมีข้อสงสัยทำไมเราไม่สวดมนต์ว่าสมมติชินบัญชรแทนที่จะสารีปุตโตจะทักขิเนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับขอให้พระสารีบุตรลงมาอยู่ที่บ่าเบื้องขวาของข้าพเจ้ายกตัวอย่างทำไมเราทำแบบนั้นไม่ได้ครับอาจารย์
เพราะว่าภาษาในเบื้องต้นเนี่ย original ของตัวบทสวดเหล่านี้มันไม่ได้เป็นภาษาในปัจจุบันนะครับมันเป็นอดีตดังนั้นเนี่ยเวลาทรงจำเราต้องเข้าใจเวลาทรงจำหรือว่าการทรงจำในระบบที่เป็นมุขปาฐะเนี่ยเราท่องตามภาษาใน
อ๋อ
period คือในขณะนั้นอย่างเช่นตัวพระไตรปิฎกเองเนี่ยถ้าเป็นบททรงจำเลยเป็นบทที่ท่องจำเนี่ยมันก็เป็นภาษาบาลีทั้งสิ้นนะครับทั้งหมดเลยเวลาภาษาบาลีถูกแปลเนี่ยมันก็แปลไปหลายภาษารวมทั้งภาษาอังกฤษเยอรมันก็แปลได้กันหมดแหละแต่ว่าต้นฉบับจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แล้วก็มองถึงว่าศาสนาที่กำเนิดขึ้นใน
ฮะ ฮะ
area นั้นน่ะอย่างเช่นพระพุทธเจ้าใช้ภาษามคธเขาคงความเป็นภาษามคธเอาไว้ที่เราเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มันเนื่องด้วยตัวศาสดาก็เพราะว่าศาสดาเนี่ยเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วใช้ภาษามคธก็ภาษาเนี่ยถูกองค์ศาสดาเป็นผู้ใช้
อืม
เราก็ทรงจำต่อๆมาเพราะเราเชื่อว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้สูงสุดในโลกก็ภาษานั้นก็ย่อมศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยดังนั้นเมื่อมันถูกแปลเนี่ยถามว่าภาษาลีบุตรจงมาอยู่เบื้องขวาเนี่ยมันก็ถูกแปลเป็นอังกฤษได้ด้วยนะ
อ่า
มันก็ไม่ใช่ original จริงๆงั้น original มันควรจะมีหนึ่งก็คือตัวมคธนั่น
อ่า หมายความว่าถ้าเรามีความเชื่อว่า
ใช่ครับ
เรายังจะคงความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยการที่จะสื่อสาร ออกไปให้มันยังคงศักดิ์สิทธิ์ก็ควรจะใช้ภาษา original
ใช่ก็คือต้นฉบับที่ถูกใช้โดยองค์ศาสดานั้นๆดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าคัมภีร์ศาสนาเมื่อเอามาใช้ประกอบพิธีกรรมไม่ใช่แต่ของพุทธนะฮะ
อืม ฮะ
แม้แต่ของ คริสต์เองเนี่ยคริสตังเนี่ยเขาก็ใช้ลาตินน่ะ
เหมือนหนังที่เราดู Exorcist อะไรพวกเนี้ยเขาจะใช้ภาษา
แล้วคำแปลก็จะหายไป
อ่าเพราะเขาแปลกันไม่ได้
คำแปลหายไปเพราะว่าแปลไม่ได้ว่าเป็นลาตินเราก็เข้าใจมันไม่ใช่อังกฤษมันเป็นลาตินโบราณนั้นเวลาไล่ผีเนี่ยเขาไม่ได้ไล่เป็นอังกฤษนะว่า
อ๋อ ฮะ จงออกไป
God อย่างนู้น God นี้ไม่ใช่ก็ใช้เป็นลาติน
ทีนี้มาถึงประเด็นของเราแล้วอาจารย์พอมาถึงจุดนี้ประเด็นที่ผมทำเรื่องนี้จริงๆหรือว่าสื่อสารกับผู้ชมเรื่องนี้จริงๆก็คือภาษาหรืออักขระที่ศักดิ์สิทธิ์บนโลกนี้ผมเข้าใจคงไม่ผิดว่ามันก็ไม่ได้มีแต่ยันที่เราเรียนไม่ใช่แต่ขอมอย่างเดียว
ก็เราก็ต้องเข้าใจถึงตัวภาษาครับอย่างสมมุติว่าเอาว่าที่เขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์นะอย่างภาษาอักษรเทวนาครีที่ใช้เขียนภาษาสันสกฤตมันแยกกันนะครับอักษรเรียกว่าเทวนาครี
ครับ
ตัวภาษาหรือตัวไวยากรณ์เรียกว่าสันสกฤตเทวนาครีเนี่ยมันแปลตรงตัวเลยภาษาที่ใช้ในนครเทพเลยครับ
นั่นแหละครับ
แปลตรงตัวเลยภาษาที่ใช้ในนครเทพดังนั้นเนี่ย
หมายความว่าเทพพยดาในบริบทที่เขาเชื่อกันใช้ภาษานี้
ครับ เรามองว่าเป็นการยกย่องตัวภาษาไหมด้วยความพิสดารของภาษาด้วยความที่แกรมมามีความซับซ้อนสูงคือประมาณว่าตรงๆที่พูดคนที่ไม่ฉลาดพอเรียนไม่ได้มันยากจริงๆผมยังเรียนลำบากมากเลยครับ
ฮะ ฮะ
ยากจริงครับอาจารย์ผมท่านสอนนี่ก็ยากมากแต่ว่ามันเป็นภาษาที่มีความซับซ้อนและมีความละเอียดอ่อนสูง
ให้ความที่เราจะ มา วัด ว่าอันไหนศักดิ์สิทธิ์กว่าไหนมันคงทำลำบากนะอาจารย์นะ
มันไม่ได้ครับวัดไม่ได้เพราะว่าแต่ละชนชาติเขาก็เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ของเขา
ก็แต่ถ้าเกิดเราไปเถียงสมมติเราบอกว่าของเราศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันอยู่ที่ภูมิภาคสมมติเราเอาขอมเนี่ยไปใช้ที่อิตาลีก็ไม่มีใครยอมรับเขาใช้ลาตินกันน่ะคัมภีร์เขาก็เขียนด้วยลาตินคัมภีร์เขาก็เขียนด้วยลายมืออายุหลายร้อยปีทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ
ในยุคกลางก็เขียนด้วยลายมือทั้งนั้น
พอผมคุยกับอาจารย์ผมเริ่มมีความรู้สึกว่าถ้ามันมีอาจารย์ที่อยู่ๆอุตริว่าฉันคิดภาษาของฉันเองได้ฉันอะไรอยู่ๆก็บัญญัติตำราขึ้นมาคัมภีร์ขึ้นมาแล้วก็เป็นภาษาของเขา
เราพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าคำว่าอุตริคิดภาษามันมีผู้ที่คิดภาษาของตัวเองได้จริงๆแล้วคำว่าภาษามันมีองค์ประกอบคือ1 alphabet ก็ต้องสามารถออกเสียงได้ตามหลัก phonetic ตามหลัก universal phonetics เสร็จแล้วก็มี grammar มี grammar ที่คนทั่วไปเข้าใจได้ไม่ใช่ว่าคุณเข้าใจอยู่คนเดียวและคนที่บัญญัติภาษาอย่างนี้ก็เชื่อเป็นอัจฉริยะ
ฮะ
รัชกาลที่4ของเราก็ทรงมีอัจฉริยภาพท่านเคยบัญญัติอักษรอริยกะไว้แล้วก็ใช้เป็นภาษาที่เป็นส่วนตัวเป็นส่วนพระองค์มีผู้รู้ไม่มากนัก
ฮะ ฮะ
มันก็เป็นภาษาเป็นตระกูลหนึ่งนะเป็นอักษรอริยกะผมไม่แน่ใจว่ามีแกรมมาด้วยหรือเปล่าหรือว่าเขียนตามไวยากรณ์ไหนแต่ว่าอักษรที่นี้มีถูกบัญญัติไว้
ทีนี้มันจะไปเรื่องอีกเรื่องนะอาจารย์มันเหมือนกับเป็นไปได้ไหมว่ามนุษย์เนี่ยมันถูกค่อยๆปล่อยให้รู้ไปทีละส่วนทีละส่วนเหมือนถึงเวลาที่จะปลดล็อกบางอย่างมันเหมือนกับถูกกำหนดเอาไว้อะ
คือถ้าเกิดในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นไปได้ถึงช่วงของการเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่มันสอดคล้องกันเพราะว่าตามหลักคณิตศาสตร์ความบังเอิญไม่มีในระบบคณิตศาสตร์อยู่แล้ว
ฮะ
นี่เมื่อเราคิดว่าถึงเวลาที่เราควรจะรู้เรื่องนี้โดยความที่มันทำให้เราได้เข้าไปรู้โดยหลักการตรงนี้เราก็ถือว่า ว่ามีความเป็นไปได้
อื
มีความเป็นไปได้ครับคือเราต้องมองอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ใดๆก็ตามซึ่งนี่มนุษย์มันก็คิดมานานแล้วว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตามเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบมีแบบแผนหรือไม่มีมันทำให้เกิดเป็นทฤษฎีมากมายเช่นใครจะรู้ว่านักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยทำขนมปังตกแล้วมันก็มีความหงายๆแล้วแกคิดว่าเอ๊ะมันตกครั้งแรกมันเป็นครั้งต่อไปจนเกิดเป็นทฤษฎีขึ้นมาเลยเพราะขนมปังตกพื้นเนี่ยเขียนเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาหรือว่าทฤษฎี
ม
chaos theory อย่างเงี้ยทฤษฎีของความไม่แน่นอนต่างๆที่มันเกิดขึ้นความวุ่นวายอย่างเงี้ยเขาก็เชื่อด้วยซ้ำว่าจริงๆเนี่ยบางนิกายของเวทมนต์ละกันเชื่อว่ามันมีพลังงานที่เขาเรียกว่า chaos เนี่ยคือพลังงานที่มันเกิดความโกลาหลเรียกพลังโกลาหลอยู่เนี่ยแล้วมันมีผู้สามารถนำออกมาใช้ได้
ก็คือนักเวท
ใช่เขาก็จะมองอย่างนี้ถ้าเกิดนักวิทยาศาสตร์ก็กำลังศึกษากันก็อย่างที่เมืองเซิร์นก็อาจจะศึกษาเรื่อง dark matter อย่างเงี้ยก็คือไอสสารมืดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่มันนักวิทยาศาสตร์สนใจอันนึงนักเวทมนต์ก็สนใจอีกอันนึงในการจะเอาอำนาจพวกนี้มาใช้หรือว่าอำนาจของทวยเทพแต่ถ้าเกิดผมเข้าใจสิ่งที่พีเตอร์กำลังพูดคือหมายความว่าในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อของเขาในการทวยเทพก็เชื่อแบบนึงอักษรก็แบบหนึ่งมนต์ก็แบบหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้มันจะต่างกันไปในหลายภูมิภาคของโลกนี้ที่เชื่อไปแต่มันมีจุดร่วมกันครับคือหนึ่งภาษาเหล่านั้นเนี่ยมันจะเนื่องด้วยมนต์แล้วก็เนื่องกับเทพสกุลหนึ่งและตัวภาษาเองเนี่ยมันจะมีไวยากรณ์คล้ายกันถามว่าทำไมเราใช้ภาษาบาลีในการสวดทำไมไม่ใช้ภาษาไทยเราลองคิดถึงประโยคภาษาไทยดูว่าฉันกำลังจะกินข้าวแล้วเป็นสิ่งที่คนไทยเข้าใจได้แต่ว่าจริงๆมันประกอบด้วย
อ่า ฮะ
การที่ซับซ้อนหลายๆการรวมกันการที่ว่าเนี่ยมันทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบันทั้งอดีตที่สำเร็จล่วงลงแล้วมันหลายการมากแต่ถ้าเกิดเป็นบาลีเนี่ยมันจะมีกรรมมาลาวาจกมีเขาเรียกว่ามีเคสในการล็อกประธานพวกนี้เขาเรียกภาษาตระกูลนี้ว่าตระกูลที่ใช้นามเป็นหลักคือทุกอย่างมันจะผันตามนามหมดเพราะมันผันเนี่ยเราจะไปเขาเรียกว่าภาษามันดิ้นไม่ได้
คล้ายๆกริยาสามช่อง
มันละเอียดกว่านั้นเยอะมันจะบอกเลยว่านามตัวนี้ถ้าเอาไปใช้กับอันนี้มันจะลงท้ายด้วยอันนี้ล็อกหมดมันทำให้เราเห็นว่าภาษามันดิ้นไม่ได้
แปลว่ามันซับซ้อนมาก
ซับซ้อนมากครับ
การที่จะเรียนรู้ไม่ใช่แค่ภาษาที่มันพูดถึงปัจจุบันอย่างเดียว
ก็ถ้าเกิดเรามองเรื่องสมมติเรามองเรื่องตรรกะในคำสาปถ้าใช้ภาษาไทยไปสาปเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมีการที่มันไม่ได้ระบุชัดหนึ่งเราภาษาไทยเราไม่มีการที่ระบุชัดสองสรรพนามเราเนี่ยก็ไม่แน่ชัดทีเดียวคือมันมีสรรพนามที่ฝรั่งเรียนแล้วจะงงอ่ะเช่น
ฮะ คือ มัน
แม่คุณตกลงแม่ของคุณหรือหมายถึงผู้หญิงคนหนึ่งมันหมายถึงอันไหน
คุณ <laughs> คือคำถามใช่ไหมใช่
ใช่ก็มันเป็นความซับซ้อนเวลาเราจะใช้ตรรกะเขาเรียกว่าตรรกะในคำสาปเนี่ยสมมติอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นลาตินมันไม่ใช่อย่างนั้นถ้าเป็นภาษาตระกูล
มันเจาะจง
classical เนี่ย สันสกฤตลาตินหรือบาลี หรือว่าฝรั่งเศสแบบโบราณเนี่ยมันจะล็อกเขาเรียกว่ามันมีเคสมีกรรมมาลาวาจกแต่ฝรั่งเศสโบราณอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ละตินมีครบแล้วก็สันสกฤตกับบาลีมีครบ
ฮะ ฮะ
อย่างเช่นสมมติว่าพระพุทธเจ้าหลายองค์ของเราก็พุทธเจ้าทั้งหลายพุทธเจ้ามากมายแล้วก็ได้หมดแต่อันนั้นเขาจะบอกเลยรู้พุทธาเนี่ยมันก็จะบอกพุทธาพุทเทพุทโธก็จะผันไปว่าอันนี้หมายถึงอะไรนี่หมายถึงอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ
พุทธะพุทธาพุทเทพุทโธอะไรเงี้ยพุทเทนะอะไรเงี้ยก็จะหมายถึงแต่ละอันก็คือจะมีตัวเคสบังคับไว้พอเรากล่าวนี่ปุ๊บเราจะรู้ว่าหมายถึงอะไร
อ๋อ ถ้าคนมีความรู้
ใช่ครับ
ถ้าไม่รู้
ก็จะไม่ได้เข้าใจว่าตัวภาษาเนี่ยมันมีความละเอียดต่างกันเยอะ
ก็ได้แค่ ท่องจำอย่างเดียว
ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมสนใจอีกอันหนึ่งครับอาจารย์เรื่องของอักขระโบราณทั้งโลกเนี้ยอาจารย์อันไหนที่มันมีหลักฐานว่าเก่าแก่ที่สุด
เก่าแก่ที่สุดเนี่ยเป็นอักษรคูนิฟอร์มแต่ยังก็ไม่เคยมีใครมาทำเป็นเลขยันต์นะไม่เคยเห็นอักษ
อ๋ออันนั้นคือภาษา
รลิ่มอักษรคูนิฟอร์มที่อยู่ในลุ่มอารยธรรมแถบลุ่มน้ำไทกริสยูเฟรติส
ฮะ
อารยธรรมกลุ่มเมโสโปเตเมียเนี่ยเก่าสุดในโลกเท่าที่ค้นพบในเวลานี้นะครับ
อันนั้นคือภาษาเขียนเฉย
มีภาษาเขียนที่บันทึกได้สามารถอ่านได้ใจความเป็นครั้งแรกของโลกเนี่ยเชื่อว่าเป็นอักษรกลุ่มนี้แต่น่าเสียดายที่ว่าอักษรกลุ่มนี้ก็ไม่เคยกล่าวถึงไว้ในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์มันจะเก่าเกินไป
ๆคือความเวทเป็นเวทมนต์อะไรไม่เกี่ยวข้อง
ก็ยังไม่เคยพบแต่ว่ามันมีเล่าประกรณำเรื่องเทพที่เขาถอดออกมาได้เนี่ยเล่าเรื่องเทพเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาขององค์เทพเรื่องนครโบราณอะไรเงี้ยมันมีประวัติศาสตร์ของทวยเทพของเขาอะอันนี้มี
หมายถึงโดยที่บันทึกโดยภาษานั้นนะครับ
จารึก ใช่จารึกแผ่นดินเหนียวที่จารึกด้วยอักษรลิ่มหรืออักษรคูนิฟอร์มนะครับ
อืมและอักษรศักดิ์สิทธิ์ครับอาจารย์ที่โบราณที่สุดเหรอครับ
อักษรศักดิ์สิทธิ์ที่โบราณสุดที่ยังใช้ก็เข้าใจว่าอักษรตระกูลอักษรอียิปต์เนี่ยอักษรตระกูลของที่ชาวอียิปต์โบราณใช้นั่นก็น่าจะเก่าสุดเพราะว่ามันก็ย้อนหลังไปเนี่ยก่อนคริสตกาลหลายพันปีอาจจะย้อนหลังไปถึงรวมๆแล้วประมาณ 5,000 ปีคือก่อนคริสตกาล 3,000 ปีก็มีอักษรพวกนี้
ที่อยู่ในผนังไอ้พีระมิดอะไรพวกนั้นเหรอครับ
ถ้าเกิดจะพูดถึงว่าที่เป็นคัมภีร์ด้านเวทมนต์จริงๆก็เข้าใจว่าอยู่ในคัมภีร์มรณะเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ
อืม คัมภีร์มรณะคืออะไรครับ
คัมภีร์มรณะที่เขาใช้ สวดตอนที่พิธีกรรมเกี่ยวกับความตายของ
ทีนี้เรามาถึงเรื่องรูนครับอาจารย์ ตอนนี้คนไทยเนี่ยหันมาสนใจอักษรรูนกันพอสมควร ทีเนี้ยผมจะถามอาจารย์ว่าอักษรรูนเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงระบบเลขยันต์เนี่ยมันมีความสำคัญมากระดับไหนอาจารย์
เอางี้ก่อนนะครับอักษรรูนเนี่ยว่าโดยประวัติแล้วเนี่ยอักษรรูนเนี่ยถูกใช้โดยกลุ่มชาติพันธุ์ Norse Germanic ครั้งแรกนะครับพวกเยอรมันโบราณไปทางเหนือเนี่ยนะครับครั้งแรกเมื่อเรา คริสตศตวรรษที่ 1 ก็ประมาณ 2,000 ปีที่แล้ว
ครับ
หรือว่าพอคริสตศตวรรษที่ 1 ก็ 2,000 ปีหรือ 1,900 ปีกับประมาณเนี้ย 1,900 ปีถึง 2,000 ปี ก็ถามว่าเก่ามากไหมภาษาในพุทธศาสนาบางอันเก่ากว่าอียิปต์เก่ากว่ามากเก่ากว่าเยอะแยะมากมาย
ฮะ
แต่ว่านี่พอมันเกิดขึ้นมาในแถบนั้นแล้วเนี่ยเอาว่าโดยตำนานของพวกนอร์สก่อนแล้วมันแบ่งเป็น 2 อันเป็น Elder Futhark ก็คือตระกูลนี้ แล้วมันก็มี Younger Futhark ก็คืออันที่ใหม่เนี่ยใช้ในพวกสแกนดิเนเวียน พวกไวกิ้งประมาณคริสตศตวรรษที่ 8 ที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาหน่อย แต่นี่ตำนานที่เชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เขาก็ว่ากันว่าครั้งหนึ่งมหาเทพโอดีนใช่ไหมครับได้ห้อยศีรษะแบบกลับหัว
ก็ ฮะฮะ ครับ
บนต้นไม้ยอกดาซิล ซึ่งยอกดาซิลคือต้นไม้แห่งชีวิต ประกอบด้วยอาณาจักรเบื้องบนเบื้องกลางเบื้องล่างและประกอบด้วยโลกทั้ง 9 Nine Worlds อย่างเงี้ยมีความอัศจรรย์พันลึกมาก แล้วก็ในขณะที่ห้อยหัวบำเพ็ญคล้ายๆบำเพ็ญสมาธิสักอย่างหนึ่งอะบำเพ็ญญาณละกัน
เหมือนทรมานตัวเองอะไรอย่างนี้
จน มันไม่ใช่เขาใช้คำว่าเหมือนกับว่าบำเพ็ญเพื่อให้ได้พบซึ่ง enlightenment น่ะเพื่อความประจักษ์แจ้งในบางสิ่ง และในขณะที่พระองค์บำเพ็ญอยู่นั้นเนี่ยพระองค์ก็ได้ค้นพบอักษรรูน บางตำราว่ามี 24 ตัวอักษร บางตำราว่า 26 นะฮะ
ฮะ
มันก็อาจจะขึ้นอยู่ว่าสมัยใหม่หรือสมัยเก่าอะไรประมาณการนั้น
แล้วที่มันเป็นยันที่ตอนนี้คนกำลังสนใจเนี่ยมันเป็นสมัยใหม่หรือสมัยเก่า
คือผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นที่ใช้ในตระกูลของสแกนดิเนเวียนหรือไวกิ้งนะครับ เพราะว่า 1 อิทธิพลทางหนังที่มันดังมากไวกิ้งในช่อง Netflix ของเก่าเนี่ยพวก Germanic โบราณเนี่ยมันก็ไม่แน่ใจแต่ว่าอันใหม่เนี่ยมันมีบันทึกพวกศิลาแห่งฟาวอะไรพวกนี้มันจะมีอักษรตระกูลนี้อยู่
คือมันปรากฏให้เห็นเยอะกว่าง่าย
ใช่ครับแต่ว่าไวยากรณ์ด้วยความที่มันห่างจากประเทศไทยมากเนี่ยไวยากรณ์มันเท่าที่สังเกตเนี่ยก็เป็นลักษณะที่ใช้คำนามเป็นหลักเหมือนกันเป็น noun class เหมือนกันก็คือภาษาตัว noun เนี่ยมันจะมีเพศแบ่งเป็นเพศหญิงเพศชายและเพศกลางๆทั้งหลายนะฮะมันจะมีเพศของตัว noun ของเขาเขาจะมีเพศถ้าเกิดคนเรียนภาษาก็จะเข้าใจเหมือนฝรั่งเศสอ่ะ
ๆฮะ
มันจะมีเพศชายเพศหญิงและเพศกลางๆเหมือนกันและอีกตัวที่เราจะคุ้นกันก็คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมาจากรูนเหมือนกันก็คือบลูทูธ
ไอสัญลักษณ์บลูทูธ
ตัว B ครับตัว B นั่นนะครับมันผมว่าจะออกเสียงถูกแล้วนะเบอร์คานันหมายถึงต้นเบิร์ชต้นเบิร์ชต้นเบิร์ชหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เหมือนกันหมายถึงแผ่นดินของอุดมสมบูรณ์เหมือนกันก็เป็นตัวอักษรหนึ่งใน runic alphabet ในระบบนี้แล้วกัน
ทีนี้ผมจะสรุปนิดนึงครับอาจารย์หมายความว่าใครจะเชื่อสิ่งไหนเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดถูกไหมครับอาจารย์แต่มันควรจะเชื่อมโยงกับศาสนานั้นๆเหรอครับ
มันมีบริบทเราใช้คำว่าบริบทละกันเช่นเราถามว่าเราเชื่อแบบนี้ในวัฒนธรรมนี้ภาษานี้ถูกหรือผิดมันอยู่ที่บริบทเหมือนกับคำพังเพยที่ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามหรือ
อ๋อ
ก็คือคุณก็ต้องรู้ว่าถ้าเกิดอยู่ในบริบทของวัฒนธรรมแบบชาวพุทธมันก็ต้องเป็นวัฒนธรรมแบบชาวพุทธอะถ้าเกิดอยู่ในวัฒนธรรมแบบชาวคริสต์หรือคริสเตียนก็ต้องแบบชาวคริสต์
เรื่องอักขระนะครับเราวันนี้เราไม่ได้คุยเฉพาะเลขยันต์ใช่ไหมอาจารย์ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนฟังจนจบเนี่ยก็จะมีความกระจ่างแล้วล่ะในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้ายังมีอะไรที่สงสัย อยากจะรู้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ ก็จะเอาคำถามเหล่านั้นเนี่ยมาถามอาจารย์นะครับ อันไหนที่
น่าสนใจ
เราพอจะตอบเองได้ เราก็จะตอบให้ในคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่สละเวลาหวังว่าจะได้ความรู้จากอาจารย์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ